สวัสดีค่ะ มีรถกระบะตอนเดียวเครื่องยนต์ดีเซลปี สองพันยี่สิบเอ็ด มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ กระบะหลังสามารถยกได้ด้วยนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ tata xenon เครื่องยนต์ สองจุดสอง ดีเซล เกียร์ธรรมดาคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูนะคะ นี่ค่ะ กระบะหลังสามารถยกได้ด้วยนะคะ คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ เอาไว้ขนดินขนทรายนะคะ ราคาไม่แพงเลยค่ะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวดูรอบๆรถกันนะคะ ยกได้สูงแค่ไหนเดี๋ยวเราดูกันนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ โอ้โห นี่ค่ะ ยกได้สูงมากๆเลยนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ใครกำลังมองหารถกระบะตอนเดียวไว้ขนของนะคะ โอ้ยคุ้มมากๆเลยนะคะ คันนี้ไปเลยค่ะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ไม่สี่หมื่นเองค่ะ เป็นรถมือแรกสภาพสวยขับดีมากๆเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ tata xenon นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสอง ดีเซล ตอนเดียว เกียร์ธรรมดา คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ